คอยนั่งยาวเด้อ ใน The X-Files Season 2 ตอนที่ 12 ตอนที่ชื่อว่า เลือดปีศาจ ที่สถานีตำรวจ ตำรวจกำลังวุ่นวายเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง โดยมีเจ้าหน้าที่ไบอันเป็นหัวหน้าทำคดี แต่ทว่าไบอันตอนนี้เขาก็กำลังปวดหัวอย่างหนัก เมื่อเจ้าหน้าที่มอโรเพื่อนร่วมงานของเขาเอง เดินเข้ามาบอกไบอันว่าไบอันตอนนี้น่ะฉันกำลังท้องกับคุณนะ ไบอันนี่กลุ้มใจหนักเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเขาก็เลยบอกมอโรไปรอเขาที่โรงแรมเดี๋ยวไบอันเขาจะตามไปคุยที่นั่น แต่ทว่าพอมอโรมาที่โรงแรมเธอก็เกิดอาการแปลกๆเธอเห็นภาพหลอนแสงไฟจ้าจากหน้ารถและผู้ชายคนหนึ่งที่ขับรถเข้าไปในทุ่งร้างพร้อมกับศพที่ถูกห่อ เขาลงมือขุดหลุมแล้วก็ฝังศพใครบางคนที่นั่นแต่ทว่าทันใดนั้นมอโรกลับมาอยู่ที่นี่ เธอขุดศพขึ้นมาโดยที่เธอไม่รู้ตัวเหมือนกับภาพหลอนที่เธอเคยเห็น และเธอก็ได้พบกับตราตำรวจของศพศพนี้ ศพนี้เป็นตำรวจหรือนี่ และแล้วเรื่องนี้มันก็ร้อนไปถึงโมเดอร์และสกาลี่ ศพที่มอโรพบนั้นเป็นศพของตำรวจ FBI ชื่อดังก็ชื่อว่าเชนนี่หายตัวไปเมื่อ 40 ปีก่อน ขณะที่ทำคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง และพอเช้าวันรุ่งขึ้นโมเดอร์และสกาลี่ก็เลยไปที่เกิดเหตุพวกเขาซักถามมอโรและมอโรเธอก็พูดตามความจริงว่าเธอมาที่โรงแรมต่อจากนั้นเธอก็เห็นหมาทำท่าแปลกๆเธอก็เลยตามหมาไป จนมาถึงบริเวณที่เป็นดินที่น่าต้องสงสัยเธอก็เลยขุดขึ้นมาจนกระทั่งเธอได้พบกับหัวกะโหลกของเชนนี่ แต่ขณะที่โมเดอร์กำลังคุยกับมอโรอยู่นั้นไบอันก็ทำท่าไม่ค่อยพอใจ เขาพยายามพูดเลี่ยงๆแล้วก็พามอโรออกไปจากที่นั่นทันที โมเดอร์และสกาลี่ได้นำโครงกระดูกของเชนนี่มาทำการวิเคราะห์ พวกเขาพบว่าที่หัวกะโหลกมีรอยตีแล้วก็ยุบน่าจะเป็นสาเหตุการตายหลักของเชนนี่ แต่ว่าที่สำคัญที่หน้าอกมีรอยใบมีดโกนเฉือนลงไปลึกถึงกระดูกซี่โครงซึ่งสภาพของโครงกระดูกของเชนนี่มันคล้ายกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เชนนี่ทำเอาไว้เมื่อ 40 ปีก่อน ก่อนที่เขาจะหายตัวไป ซึ่งคดีที่เชนนี่ทำมันเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง คนร้ายมีฉายาว่าไอ้จอมกรีด มันเลือกเหยื่อเป็นหญิงสาวตีหัวพวกเธอให้สลบ กรีดที่หน้าอกเป็นคำว่า sister แล้วก็เอาเลือดมาละเลงที่ผนัง สุดท้ายเหยื่อก็จะตายเพราะว่าเสียเลือดไปมาก แต่ถ้าว่าโครงกระดูกของเชนนี่มันดูแปลกๆนอกจากรอยกรีดที่มีคำว่า sister แล้วยังมีรอยกรีดอะไรบางอย่างอยู่ด้วยโมเดอร์และสกัลลี่พวกเขานึกเท่าไรก็นึกไม่ออกสักที จนเจ้าหน้าที่มอโร่เข้ามาแล้วเธอก็นิมิตเห็นอะไรบางอย่าง และแล้วเธอก็รีบบอกโมเดอร์และสกัลลี่ไปว่า คำที่หายไปนั้นมันก็คือคำว่า brother ซึ่งผลการวิเคราะห์ของคอมพิวเตอร์มันก็ตรงตามที่มอโร่บอกเองมอโร่เธอรู้ได้ยังไง และที่ห้องน้ำมอโร่ก็รีบออกมาอาเจียนสกัลลี่ก็เลยตามเข้ามาเธอได้ถามว่ามอโร่ตอนนี้คุณท้องอยู่ใช่ไหมฉันเป็นหมอฉันดูออกนะ มอโร่ก็เลยเล่าความจริงให้สกัลลี่ฟังว่าเธอนั้นท้องกับไบอันอยู่แต่ถ้าว่าไบอันไม่พอใจเรื่องการท้องของเธอ เพราะว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว ต่อจากนั้นไบรอันก็เข้ามาที่นี่เขาโวยวายอย่างหนักว่าโมเดอร์และสกาลี่ไปเอาแฟ้มหลักฐานจากที่เกิดเหตุมาได้ยังไง โมเดอร์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไบรอันใจเย็นๆนะนี่มันเป็นแฟ้มคดีเมื่อ40 ปีก่อนมันไม่ใช่แฟ้มคดีของนายที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ ต่อจากนั้นไบรอันก็ถึงขั้นหัวเสียเขาได้บอกโมเดอร์และสกาลี่ว่าเขาเองก็กำลังทำคดีในลักษณะแบบเดียวกันนี้เลยไม่กี่วันมาก่อนหน้านี้เกิดคดีหญิงสาวถูกฆ่าตายและที่หน้าอกก็ถูกกรีดเป็นคำว่า sister เหมือนกัน ทันใดนั้นเองไบอันก็ได้รับการแจ้งมาอีกว่าพบศพหญิงสาวถูกฆ่าตายในลักษณะเดียวกันแบบนี้ และแล้วทุกคนก็ได้มาที่เกิดเหตุ มอโรก็ถึงขั้นตะลึงเธอได้บอกว่าผู้หญิงคนที่ตายนี้มอโรเพิ่งเห็นเธอในความฝัน ต่อจากนั้นมอโรก็ได้มาดูแฟ้มประวัติของคนร้ายเมื่อ 40 ปีก่อน โดยมีไบอันพยายามเข้ามาคุยเรื่องการตั้งท้องของมอโร แต่ทว่าทันใดนั้นเองมอโรก็ได้พบกับหน้าคนร้ายที่เธอเคยพบกับเขาในความฝันมาก่อน เธอรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกโมเดอร์และสกาลี่ทันทีโดยไม่สนใจไบอันเลย โมเดอร์และสกัลลี่รีบไปตามหาชายคนนี้ทันที เขามีชื่อว่าโคกลี่เคยต้องโทษคดีข่มขืนและพยายามฆ่าโคกลี่นั้นเขาเคยใช้มีดเฉือนคำว่า sister ที่หน้าอกของน้องสาวตัวเองมาแล้ว แต่ทว่าโคกลี่ตอนนี้เขาเป็นชายแก่ที่อายุ 77 ปีเข้าไปแล้ว โคกลี่นั้นแก่มากไปไหนมาไหนเองไม่ได้เพราะว่าเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดออกห่างจากถังออกซิเจนไม่ได้เลย โมเดอร์ก็พยายามซักถามโคกลี่ทุกอย่างแต่ทว่าโคกลี่เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องคดีฆาตกรรมที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่เดือนมานี้เลยและสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตเขาก็ติดคุกแล้วก็ชดใช้กรรมไปหมดแล้วและส่วนของเชนนี่โคกลี่เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักชายคนนี้สกัลลี่เธอคิดว่าโคกลี่ที่แก่ขนาดนี้จะไปตามฆ่าหญิงสาวในคดีที่ไบอันตามสืบได้ยังไง แต่ถ้าว่าโมเดอร์เขาไม่คิดแบบนั้นเขาเชื่อในลางสังหรณ์และความฝันของมอโร และแล้วในคืนวันเดียวกันนั่นเอง มอโรก็ฝันเห็นถึงการฆาตกรรมกันอีกแล้ว แต่ทว่าพอเธอตื่นขึ้นมา มอโรกลับเต็มไปด้วยเลือด และที่หน้าอกของเธอก็มีรอยกรีดจากใบมีดโกนซึ่งเขียนคำว่า Sister มอโรวิ่งออกมาจนพบกับภาพของโคกลี่ตอนเป็นหนุ่มอยู่ที่กระจก ต่อจากนั้นมอโรก็ไปรื้อพื้นใต้ถุนของบ้านใครบางคน และข้างล่างนั่นก็พบกับโครงกระดูกของคนถูกฝังเอาไว้ โครงกระดูกของตำรวจคู่หูของเชนนี่ ที่หายตัวไปในช่วงเวลาเดียวกัน ก่อนที่โมเดอร์และสกาลี่จะตามมาและไบอันก็รีบพาตัวมอโรออกไปส่งที่โรงพยาบาลทันที พอเช้าวันรุ่งขึ้น โคกลี่ก็ถูกเรียกตัวมาสอบสวน โคกลี่นั้นเขาปฏิเสธทุกอย่างเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำสภาพของเขาแค่เดินก็ยากแล้วมือก็หงิกงอจะไปฆ่าใครได้สิ่งที่เขาเคยทำในอดีตก็ติดคุกแล้วก็รับโทษทุกอย่างไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันไม่ใช่ฝีมือของเขา ต่อจากนั้นโมเดอร์และสกาลี่ก็มาคุยกันสกาลี่ได้ผลจากแลบ DNA ที่ได้จากศพของเหยื่อก่อนหน้านี้มันตรงกับ DNA ของโคกลี่โคกลี่น่าจะเป็นฆาตกรตัวจริง โมเดอร์เมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็ถึงขั้นตะลึง โคกลี่ที่สภาพใกล้ตายจะไปฆ่าใครได้และหากถ้าเป็นโคกลี่จริงเขาฆ่าเหยื่อทุกคนเมื่อเขาลงมือ คนที่รอดจากการลงมือของโคกลี่ก็มีมอโลและยังเหลืออีกคนหนึ่งที่ยังรอดชีวิตอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือคุณนายที่บอโด น้องสาวของโคกลี่ โมเดอร์และสกาลี่ก็เลยรีบมาหาคุณนายที่บอโด คุณนายที่บอโดได้บอกว่าเธอถูกโคกลี่ทำร้ายที่บันไดนั่นโคกลี่นั้นมีปมตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็ก ก็ถูกพ่อทำร้ายทุบตีแล้วก็ต้องทนอยู่ในสภาพแบบนั้นมันก็เลยทำให้เขาเป็นคนโหดร้าย โมเดอร์ก็เลยถามว่าคุณนายทิบโดคุณเคยมีลูกใช่ไหม คุณนายทิบโดก็ทำท่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเธอไม่ยอมตอบความจริงโมเดอร์ก็เลยพยายามเค้นถามทุกอย่าง และแล้วคุณนายทิบโดก็ยอมตอบ เธอบอกว่าไอ้เด็กคนนั้นมันมีสายเลือดปีศาจลูกของฉันกับโคกลี่พี่ชายของฉันเองฉันไม่อยากจะเก็บไอ้เด็กคนนั้นไว้ ฉันก็เลยเอาเด็กไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า โมเดอร์ก็ถึงขั้นตะลึงเมื่อเขาได้รู้ว่าโคกลี่มีลูกกับน้องสาวของตัวเอง ต่อจากนั้นโมเดอร์และสกัลลี่ก็ตามคดีต่อไป พวกเขาได้พบว่าลูกของโคกลี่กับทิบโดที่ถูกเลี้ยงที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านั้นเป็นพ่อของมอโร มอโรก็คือหลานของโคกลี่นี่เอง โมเดอร์ก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่า เรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมตกทอด ความคิดความรู้สึกจะถูกส่งผ่านทางสายเลือดได้โดยเฉพาะยีนแล้วก็พันธุกรรมที่มีความรุนแรงจะสืบต่อกันได้ง่ายมากที่สุด และมันจะแรงที่สุดในรุ่นของหลานซึ่งมันเป็นไปได้ว่ามอโรน่าจะได้รับพันธุกรรมฆาตกรของโคกลี่มา เธออาจจะทำโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่รู้ตัวก็ได้ แต่ทว่าที่สำคัญที่สุดเธออาจจะมาสานต่อสิ่งที่โคกลี่ทำไม่สำเร็จในอดีตก็ได้ หลังจากนั้นมันก็เป็นไปตามที่โมเดอร์คาดคิดเอาไว้เลย เมื่อมอโรมาฆ่าคุณนายที่บอโดเพื่อสานต่อสิ่งที่โคกลี่ทำไม่สำเร็จในอดีต แต่ถ้าว่าคุณนายที่บอโดก็อ้อนวอนขอชีวิตกับมอโรเธอได้บอกว่าอย่าฆ่าฉันเลยเธอคือหลานของฉันใช่ไหม แววตาท่าทางของเธอทุกอย่างมันเหมือนกับโคกลี่อย่าทำแบบนี้เลยคนที่พวกเราควรจะโทษมันก็คือโคกลี่ไอ้ปีศาจเขาทำให้พวกเราเป็นแบบนี้ และแล้วเมื่อมอโรได้ยินเช่นนั้นเธอก็ยอมหนีไป ต่อจากนั้นมอโร่ก็ตามมาจัดการไอ้ตัวต้นเหตุ มันก็คือโคกลี่ เธอได้พูดกับโคกลี่ว่าแกต้องชดใช้สิ่งที่แกเคยทำในอดีต มอโร่นี่แกว่งมีดโกนไปมาทำท่าจะปาดโคกลี่ให้ได้ โมเดอร์ก็ตามมาที่บ้านของโคกลี่เช่นเดียวกัน หลังจากที่เขาได้รับแจ้งจากคุณนายทิบโดว่าคนที่ทำร้ายเธอก็คือนักสืบมอโร่ และเมื่อโมเดอร์เข้ามาที่นี่เขาก็เห็นโคกลี่ในสภาพอาการล่อแร่ ทันใดนั้นมอโร่ก็พุ่งเข้ามาทำร้ายโมเดอร์จนล้มลง โมโร่ทำท่าจะปาดคอโมเดอร์ด้วยมีดโกนแต่ทว่าภาพของเชนนี่ที่โคกลี่เคยฆ่าในอดีตก็โผล่ขึ้นมา ทันใดนั้นสกาลี่และไบอันก็ตามเข้ามาช่วยโมเดอร์พวกเขาได้บอกว่าโมโร่วางมีดลงเดี๋ยวนี้พวกเราไม่อยากจะทำร้ายเธอ แต่ถ้าว่าทันใดนั้นโคกลี่ที่มีสภาพอาการล่อแร่ ในที่สุดเขาก็ได้ตาย และความตายของโคกลี่มันก็ไปพร้อมกับพันธุกรรมฆาตกรของมอโร่ที่ได้รับการสืบทอด ทุกอย่างมันก็ค่อยจบลง จบลง หมดลงแล้วก็หายไป สุดท้ายมอโร่ก็ถูกจับกุมตัว ท้ายที่สุดมอโร่ก็ถูกจับกุมตัว เธอพยายามทำตัวให้แท้งลูกแล้วก็ฆ่าตัวตายมา2 ครั้งแล้วแต่ทว่าก็ไม่สำเร็จ มอโร่ได้ลูกชายซึ่งถูกจับตาดูถึงผลของพันธุกรรมฆาตกรต่อเนื่องว่ามันจะถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นหรือไม่ และสุดท้ายศาลก็บังคับให้ไบอันซึ่งเป็นพ่อของเด็ก นำลูกของเขากับมอโร่ไปเลี้ยงดูต่อไป จบ